สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สามทุ่มตรงครับ วันนี้มาสรุป สั้นๆอีกครั้งครับ เกี่ยวกับ ช่วยค่าเกี่ยวข้าวไร่ละพันครับ โอนวันแรกหลังเที่ยงคืนวันนี้นะครับ วันนี้วันที่ สิบสอง ธันวาคมครับ หลังเที่ยงคืนวันที่ สิบสอง ไปก็เป็นวันที่ สิบสาม แล้ว ก็ประมาณตีหนึ่งตีสองเงินเริ่มเข้าบัญชีพี่น้องชาวนา นะครับ วันแรกจะได้เงิน สิบสาม ธันวาคม พี่น้องชาวนาทั่วประเทศก็จะได้เงินในช่วง สิบสามถึงสิบเจ็ด ธันวาคม นะครับ แต่ละหมู่บ้านแต่ละอำเภอตำบลจังหวัดได้ไม่พร้อมกันตามแผนการโอนของธนาคารธกสแต่ละสาขานะครับ แต่ว่าได้เงินวันแรกทั่วประเทศ ก็หลังหกทุ่มคืนนี้ก็คือเป็นนับเป็นวันที่ สิบสาม ธันวาคมนะครับ แต่ว่า วันแรกได้ สิบสาม นั้นไม่รวมเหนืออีสานนะครับ เพราะ ภาคเหนือกับภาคอีสาน จะโอนวันแรก สิบสี่ ธันวาคม นะครับ และภาคเหนืออีสานจะได้รับเงินไร่ละพันในช่วงวันที่ สิบสี่ ถึง สิบเจ็ด เพราะฉะนั้นภาคเหนืออีสานจะเริ่มจะเริ่มโอนวันแรกก็คืนวันพรุ่งนี้ครับ ต้องสว่างไปก่อนเป็นวันที่ สิบสาม ก่อน แล้วก็กลางคืนวันที่ สิบสาม เลยหกทุ่มวันที่ สิบสาม จึงจะโอน ก็นับเป็นวันที่ สิบสี่ ธันวาคมโอนวันแรกสำหรับเหนืออีสานนะครับ ก็จะได้เงินในช่วง สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด แต่ละอำเภอแต่ละจังหวัดก็ได้เงิน ไม่พร้อมกันตามแผนการโอนของธนาคารธกสแต่เหนืออีสานจะได้วันแรก สิบสี่ แล้วก็ สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ได้ไร่ละพันนะครับ ส่วนจังหวัดอื่นๆภาคอื่นๆนอกเหนือจากอีสาน อีกสักครู่เงินเข้าบัญชีครับ เลยหกทุ่มของวันที่ สิบสอง ไปนี่แหละครับ ตีหนึ่งเศษตีสองเศษเงินก็ทยอยเข้าบัญชี พรุ่งนี้ก็ไป เบิกมาใช้ได้นะครับ สิบสาม ธันวาคมครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ นอนหลับฝันดีทุกคนทุกท่านครับ สวัสดีครับ